ผม ใหม่เขาเยอะมากเลยนะเนี่ย
อืมก็เราฮอตไง
อันนี้แถลงอะ
ฮอตที่แปลว่าร้อน
ไม่ได้แถลงใช่ไหม
ไม่ใช
เห็นไม่เยอะแล้วตกใจ
่
อ่ะทำไมถึงตัดสินใจมารับงาน
อ่ะรับงานคู่กันครั้งแรก
คู่กัน
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับคือถ้างานคู่กันเนี่ยเวลาแถลงข่าวมันต้องไม่ใช่ภาพใหญ่แบบเมื่อกี้อันนี้มันคือเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์
อ่า
ก็คือจะเล่นกับพี่ฟางหรือว่าจะเป็นใครเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแล้วแต่ว่าผมว่าบทนี้จริงๆก็เหมาะกับเขามันก็โอเคน่ารักดีใช่ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
คือในหมุดหมายของตัวละครน่ะมันไม่ได้จะต้องแบบหวานชื่นอะไรขนาดนั้นด้วยความที่มันเป็นซีรีส์นะครับใช่
อ่า อ่ะเป็นยังไงบ้างพอร่วมงานกันแบบคู่กันในซีรีส์ครั้งแรก
มันจะต้องมีการปรับอะไรมั้ย
จริงๆไม่เคยนะ
เออไม่เคย
ก็ไม่เคยทำงานด้วยกันโดยเฉพาะงานแสดงใช่ครับซึ่งผมว่าจริงๆเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าพี่ฟางเขาก็น่าจะ
ใช่ค่ะ
เชี่ยวชาญอยู่แล้วเรื่องการเป็นนักแสดงของเขานะ
อืม
ส่วนผมก็รื้อฟื้นใหม่นิดหน่อย
เออ
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเล่นเป็นตัวเอง
ใช่ครับพี่โจ๊กสอนไว้ว่าทุกเรื่องมันจะดีถ้าเราเล่นเหมือนเดิม ใช่ครับ
แล้วอย่างฟางเห็นฟางบอกก็เขาบอกว่าเล่นเป็นตัวเองเหมือนกัน
เล่นเป็นตัวเอง
ก็คือตามเนื้อเรื่องบทอ่ะcharacter ไม่ได้ไกลจากเรามากไปเปิดคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านกาแฟแล้วก็เหมือนกับในเรื่องมาเจอกับพี่ว่านก็เป็นเคมีที่รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยฟังเลยรู้สึกว่าตัวละครมันไม่ได้ขัดกันเกินไปถ้าให้เล่นเป็นพี่น้องกันหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคนดูจะไม่เชื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็พิจารณาตามบทว่าเออมันเป็นโปรเจกต์ที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ครับ
น่าจะ
เออ
ถ้าจะเล่นด้วยกันเรื่องนี้ก็ ไม่แปลกอะไร
ดีดี
เออ
อ๋อก็คือเล่นถ้าเล่นพี่น้องกลัวคนไม่เชื่อแต่ถ้าเล่นเป็นแฟนคนเชื่อแน่นอน
ดีอยู่แล้ว
เรื่องนี้ก็ยังไม่แน่นะว่าเป็นแฟนหรือเปล่า
เอ้า
แต่ก็ไม่มีบทอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบมันขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เรื่องหน้าเล่นเป็นแม่
อุ้ย
ลองดู
แม่เธอเหรอ
ฮะ แม่ของละคร
เออมัน
อะไร
จริงๆมันจะมีบทเคอะเขินนะด้วยความที่มันเป็นละครมันไม่ได้ชีวิตจริงอ่ะ
จะ เออมันจะเขินไหมมาเล่นคู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ยังไม่ได้เปิดกล้องเราเลยตอบอะไรไม่ได้มากอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าน่าจะมีความแบบ เขินอาจจะไม่อาจจะขำมากกว่าว่าเขาจะต้องโดยเฉพาะพี่ว่านเขาจะต้องเล่นเป็น
อืม
คนอื่นที่ไม่ใช่เขาอะไรเงี้ยเราก็อยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูเขาแบบแสดงเขาไม่ค่อยได้รับงานแสดงก็
เออ
ครับ
อยากเห็นเหมือนกันว่า
ครับ
เวลาเขาแบบเข้าบทบาทอะจะเป็นยังไง
ไม่ต้องห่วงครับมืออาชีพ
โอ้โหมืออาชีพมืออาชีพ
ไม่มีปัญหา
เออ เออ
เออนี่อันนี้แค่แถลงก็ยังโบ๊ะบ๊ะขนาดนี้เลยเนอะ
ครับ ก็ครับ
ก็มีพี่ว่านพี่โจก็คือไม่ต้องห่วงค่ะน่าจะสนุก
จริงๆฟางกั้นขำได้ไหมเพราะเราเป็นคนแบบว่าขำง่ายแบบว่ายิ้มตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ใช
คุณไม่ต้องระวังดิฉันระวังไอ้ตัวนู้นไว้ไอ้โจ๊กนี่แหละ
่ กลัวมากคือถ้าเรื่องเนี้ยไม่ปิดกล้องสักทีก็รู้เลยว่าเป็นเพราะใคร <laughs> ว่านกับพี่โจค่ะ
เอออ่ะจริงในบทมันต้องมีแบบว่าหวานกันไหมคู่เรา
ไม่ผมว่ามันแบบน่ารักมากกว่าครับเพราะด้วยความที่ซีรีส์มันมาโทนนี้เนี่ยมันคงจะไม่มีแบบเข้าได้เข้าเข็ม แทนออกไปจบตรงตะเกียงไม่มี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 
เออ
เป็นแบบ feel good
ผมว่ามันอย่างนั้นมากกว่า
เออ
น่ารักน่ารัก feel
เดี๋ยวน่ารักกุ๊กกิ๊กไป
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมอาจได้ชมกันกลางปีนี้
ชมกันกลางปีนี้ใช่ไหมคะ
กลางปีครับ กลางปีแล้วก็รายละเอียดมากกว่านี้ติดตามทาง TV Thunder ทาง Facebook ทางอะไรของเขาไปเดี๋ยวเขามีอัปเดตให้ฟังครับ
อืม
พี่ปุ้ยถามอ่านบทยัง ดูเนี่ย
เอาถ้าผมพูดได้แค่ไหน
อ่า
ผมพูดได้แค่ไหน
พูดจากใจ
ถ้าบอกว่าผมยังไม่อ่านเนี่ยแปลว่าผมไม่ทำการบ้านมา
ไม่คนอื่นเขาก็
เออ
แต่ถ้าผมบอกว่าบทยังมาไม่ครบเนี่ยแสดงว่าผิดเท่าๆกัน
ไม่อ่านเมื่อกี้ก็จำชื่อ อ่า อ่า
โอเคครับ
อ่านแล้วฟังอ่ะได้บทยัง
เออ
ดูนะฟัง
เนี่ยเราพูดได้แค่ไหน
เฮ้ยอะ
ถ้าเราไม่อ่านมาคือเราไม่รับผิดชอบเลย
ไม่ แต่วันนี้หลังจากบวงสรวงเราจะมีการ read through กัน
อ่
รีทรูด้วย
ทั้งหมดใช่ค่ะ
า
ก็จะเป็นครั้งแรกที่นักแสดงทุกคนเนี่ยได้สวมบทบาทเป็นตัวละครของตัวเอง
เออเออ
แล้วก็มาลองดูว่า chemistry เคมีเข้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอได้ร่วมงานกันมันติดใจว่าอยากจะทำงานด้วยกันอีก
อุ้ยมันยังไม่เริ่มเลย ถ้าเกิดว่าจบแบบ happy ending หมายถึงว่าทำงานแล้วไม่ตีกันก็เป็นไปได้ที่จะแบบ ร่วมงานกันต่อไป แต่ถ้าตีกันก็คือนานๆทีพอแล้ว
อันนี้ อันนี้คือเราแอบกังวลเหรอคะ
ก็ กังวลไหมล่ะ
ดิฉันไม่กังวลเลยงานคือ part งานก็งานพอ
เออ
cut มันก็คือชีวิตปกติอยู่แล้วครับใช่ไม่น่ามีอะไร
เออ
แต่ปางก็ดูกังวลนะ
กังวลไปเลยไม่เป็นไรแต่ถึงเวลาจริงฟางก็จะเป็นคนขี้กังวลไว้ก่อนเสมออยู่แล้วครับใช่
เออ อ่ะ อัปเดตบ้างค่ะงานเจอกันทีความรักค่ะ7 ปี
นี่ผมรอเข้าคำถามนี้แหละผมรอนี่แหละ
เออเป็นยังไงบ้าง7 ปีละ
ผมรอเนี่ยเราก็พูดตอบเรื่องซีรีส์เราก็ตอบได้ไม่ค่อยดี
เอาพูดเลยพูดเลย
อ๋อแสดงว่าเรื่องถ้าถามเรื่องนี้ปุ๊บ
นะ ก็รออยู่
พังปูใช่ไหม
ฮะก็ทุกคนก็รออยู่นี่นา
อ่ะ
เอออ่ะเป็นไงบ้าง
ครับยังไงครับ
เป็นไงบ้าง 7 ปีแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มาเป็นเหมือนเดิมครับคือมันก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนมันเข้าปี7นี่แหละ ก็ผมว่ามันปกติดี ราบรื่น
เรียบเรียบ
เออ
เรียบๆใช่
เออเอาเป็นไงบ้างความรักแบบเรียบง่ายสไตล์ของคู่เรา
เรียบง่ายเรียบง่ายมาก <laughs> มันเรียบจริงๆ ก็ดีค่ะ
ครับ
ก็รู้จักกันมา หลายปีแล้ว ค่ะ
เหมือนเป็นคำตอบที่พี่ๆเขายังไม่ถูกใจ
อ้าว
แต่ไม่เป็นไรก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนั้น
เออ
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ไปโอ้โห
โอ้โห
คืออันนี้ผมเคยอธิบายให้ฟังไปแล้วคือเวลาคนเรามันคบกันนะครับมันก็ยิ่งเวลามันผ่านมานานเท่าไหร่มันก็ต้องมองไปข้างหน้าแหละแต่ว่ามันผมก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะ
อ่า
วันไหนเมื่อไหร่กันแน่เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของสองคนสองครอบครัวต้องสนทนากันให้มันเข้าใจครับ
อ่าแต่ก็
ใช่ครับ
มีการคุยกันบ้าง
รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะสัมภาษณ์แบบนี้ด้วยกัน
ไม่แปลกค่ะคือเขารู้กันหมดแล้ว
เออ
ไม่ใช่เขาปางก็มาถึงว่าคู่กันเนี่ย
เออยืน
แล้วต้องมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันแปลกๆแบบได้ยินแบบข้างๆ แต่ว่าเขาพูดถึงเราเหมือนเราเป็นบุคคลที่สามอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็เลยแบบมีความ
ใช่คือ ปกติใช่เขารู้กันหมดแล้วคนที่ดูหลังจากเนี่ยเขาก็ไปตัดต่อปุ๊บเขาก็รู้กันหมดแล้ว
ค่ะ
เออ
ตัดต่อด้วยนะ
ดังนั้นก็ ก็ปกติใช่
เอออ่ะแล้วฟังเป็นไงบ้างคะ
แสดงว่านี่เป็นครั้งแรกๆมาที่ต้องมายืนตอบเรื่องคู่กัน
น่าจะแรกเลยนะ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรก
แรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยครับใช่
เออฟังเป็นไงบ้างคะ7 ปีกับผู้ชายคนนี้
ก็ดีนะคะเขาก็สม่ำเสมอค่ะวันแรกน้อยยังไงวันนี้ก็น้อยอย่างนั้น
อันนี้อันนี้
ใช่
หนูพูดได้แค่ไหน ไม่เขาก็เป็นคนสม่ำเสมอค่ะก็ใส่ใจดูแลดีค่ะ
ครับ
เออ
ให้เลือกระหว่างพูดถ้าเขาไม่อยู่แต่พูดไปมองตาเขาเราจะพูดแบบไหนนะ
ไม่มองดีกว่าค่ะ
เออ
เออ
ใช่ครับ
เพราะหลายคนอิจฉาเราว่าเราจะสดใสตลอดเวลาที่อยู่เขาเขาจะทำให้เรายิ้มเราอย่างเงี้ยเราจะเป็นอย่างนั้นไหม
เออ
ก็เขาเป็นคนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ขันอะไรก็เป็นคนกวนๆหน่อยตอนแรกก็ปรับตัวไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ก็
เออ
เข้าใจแล้วบางทีก็คือเข้าทางนี้แล้วก็ทะลุออกไปเลย <laughs> ไม่ต้อง process อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไอ้ที่ปางบอกเข้าใจคือเข้าใจยังไง
อืม
เข้าใจแบบว่าโอเคเขาพูดเราก็ต้องหารก่อน พูดปุ๊บเราต้องหารนิดนึง
เออ
เออก็คือเป็นระบบที่โอเคเข้าใจแล้วตอนแรกก็จะงงๆนิดนึงเพราะว่าเชื่อเต็มร้อยเลยหลังๆก็50-50
คือความน่าเชื่อถือคือดูลดลงไปเลย
เชื่อไหมพี่เชื่อไหมเขาน่าเชื่อถือ
พี่ว่านกังวลตอนนี้ไหมตรง
ไม่กังวลไม่กังวลหมายถึงว่าเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังผมจะแปลให้ฟัง
ในเรื่องทั่วไป
อ่ะเออแปล
คือบางทีเนี่ยผมเนี่ยก็คือบางทีพูดเล่นพูด
ซับ
หยอกเล่น
ติดหยอกกันตลกกันแล้วพี่ฟางเขาเป็นคนไม่เข้าใจ
อ่า
อะไรที่ขำๆกันเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจ
คือมัน get ช้านิดนึงอ่า
แค่นั้นก็คือแค่นั้นก็เลยบอกว่า
เออ
อืม
เอ้ยเขาก็พูดไม่จริงนี่อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้มันมุก
อ่า
อืม
ตามไม่ทันตามไม่ทันของตามไม่ทัน
อ่า
คือเราโตมากับวิดีโอตลกอันนี้แต่เขาไม่
อ่า
ใช่ไหม
อ่ะจริงๆจริงๆพอไม่เข้าใจแล้วเรามีงอนบ้างไหมฟาร์มพอคิดไปเองว่าเอออย่างนี้เหรอ
บางทีคิดว่าคิดไปก่อนว่าจะหยิบ
ก็ไม่ได้เชิงงอนแต่ก็คือบางทีก็ โมโหแบบโกรธเขานิดนึงแบบทำไมพูดจาไม่เพราะหรืออะไรเงี้ยแบบทำไมอย่างนี้ก็บอกว่าอ๋อมันเป็นมุกอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเข้าใจแต่ว่าตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันเป็นภาษาเขาจูนภาษานิดนึงก็คือ
เออ
แต่ย้อนกลับไปช่วงที่เรารู้สึกว่าเราพูดจาไม่เพราะแล้วเราได้ไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆเขา
รู้เรื่อง ค่ะ
เวลารวมตัวกัน
เรารู้สึกยังไงสำหรับฟาง
ว่าเขาเรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ก็เข้าใจว่ามันเป็นภาษาการคุยที่แบบ
พี่ว่าเรียบร้อยไปเลย
ที่ปกติเราอาจจะไม่ได้เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราไปซึมซับเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็
เออ
เข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าชินแล้ว
ใช่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ
ก็คือเหมือน
ถ้าเจอป๊อปโอ๊ตออฟว่านพร้อมกันได้อยู่ที่ไหนก็ได้แล้ว
ไม่คิดไม่ออกเลยนะถ้าแต่งงานจริงๆแล้วมีเพื่อนเจ้าบ่าวอย่างนั้นเราจะเจ้าสาวเราจะยังไงอะ
คือถ้าสมมติคบกันปีเดียวแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็อาจจะช็อกนิดนึงแต่ตอนนี้คือมัน7 ปีแล้วเราก็ปรับตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงจริงๆเคยเจอแบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนพร้อมๆกันไหม
เจอนะคะไม่แต่ว่าตัวจริงพี่ๆเขาเรียบร้อยกันหมดเลยนะคะเรียบร้อยเรียบร้อยกว่า
ช็อกไหมคะ อ่า
เออ
เรียบร้อยกว่าที่แบบเวลาเขาออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องระบุแล้วว่าใครเรียบร้อยในกลุ่ม คุณว่าน
อ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนเลย
ยังไม่เคยเจอแบบทำเครื่องน็อกเนาะเครื่องเราน็อกแบบ
<laughs> ยังค่ะยังไม่เจอเหตุการณ์นั้นเขาก็จะ soft พอเราไปเขาก็จะ soft ลง
อืม อย่างคำถามดาราถามว่า7 <laughs> ถามว่า7 ปีกลัวอาถรรพ์ไหมคำถามดารามาก
อ่าอาถรรพ์เลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย อาว่านก่อน
กลัวไหม
ผมอย่างนี้ครับคือผมมาเพิ่งคุยกับพี่ฟางไปเรื่องนี้แหละเพราะว่าเฮ้ยผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงมีคำว่า7 ปีรัก7 ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมาถึง เดานะมันจะมาถึงช่วงความสัมพันธ์ที่รู้จักกันประมาณหนึ่งแล้วประมาณแบบ พอรู้แล้วว่าอะไรที่เป็นเรื่องน่าเบื่อที่มันจะต้องเจอเรื่องที่เขาเป็นอย่างนี้แหละเรื่องเข้าห้องน้ำนานเรื่องทำเล็บนานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องแบบที่เราโอ้มันก็เรื่องที่มันคุ้นชินแล้ว
อ่า
จุดโค้งเนี้ยคือถ้าเกิดใครข้ามเรื่องน่าเบื่อนี้ไปได้มันก็จะไปต่อ
เออ
แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะรู้สึกว่าเบื่อระอาก็อาจจะหยุดความสัมพันธ์ไป
อืม
ก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อปีที่7มันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นความรู้สึกแบบเหมือนเดิม เหมือนแบบคนเดิมพฤติกรรมเดิมอะไรแบบนี้ครับเป็นนิสัยที่เราจะต้องเจอไปอีกตลอด ใช่ครับซึ่งผมก็เฉยๆนะ
เออ
เพราะว่ามันก็
เออ
เหมือนเดิม
อืมอ่ะฟังแล้วครับเป็นไงบ้าง 7 ปี
อ่ะแล้วที่คุณฟางล่ะโค้งนี้ยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะฟังอาหารเลขเจ็ดจริงได้ยินแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าฟางเป็นคนไม่ค่อยนับเมื่อกี้ฟางยังคุยกับพี่อยู่เลยว่าเอ๊ะปีนี้ไม่ใช่ปีที่หกหรอเขาบอกปีที่เจ็ดแล้วคือเราไม่ได้นับเรารู้สึกว่าโอเคทุกวันมันดีมัน happy มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ใช่
เรียกว่าไม่เชื่อเรื่องตรงนี้
ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่ว่าเราไม่ได้
อยู่ที่เราสองคน
เป็นคนแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะนับหรือว่าตั้งใจดูว่ากี่วันแล้วกี่เดือนกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆฟังว่าถ้ามันไม่ดีอ่ะมันไม่ต้องถึง7 ปีมันก็น่าจะไม่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆคุณว่านอยากแต่งเพลงให้เขาบ้างไหมครับ เพลง แทนตัวคุณฟาง
เนี่ยเวลาพอเราเป็นนักแต่งเพลงบ้างนะพี่ๆเขาจะชอบถามแบบนี้
เออ
อยากแต่งเพลงให้บ้างไหมจริงๆบางทีมัน บางเพลงหรือบางความรู้สึกอะครับมันถูกสร้างขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต้อง เจาะจงว่าเป็นเพลงของคุณเท่านั้นอะไรอย่างนี้ อาจจะในโอกาสพิเศษก็แล้วกัน
ชอบหน้าฟางว่ะเวลาฟางตั้งใจฟังตั้งใจฟังแล้วลุ้นแต่คำตอบ
ก็คือ
เคยทวงถามเรื่องเพลงเหมือนกันใช่ไหมคะฟาง
ก็หมายถึงว่าเขาก็แต่งเพลงแล้วล่าสุดเขาก็กลับมาเหมือนแบบมี inspiration ความเป็นนักเขียนเพลงมันจะมีช่วงที่เขียนได้กับเขียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็กลับมาเขียนได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ very good
จริงๆน่าไปเล่นละครตลกหรือทำรายการด้วยกันเนอะ มันจะโบ๊ะบะมากเลยนะ
เหรอครับ
อืม
อืม เนี่ยชอบ
เออ
ชอบใจ
โอเคนะโอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ะ อ่ะ insert นิดนึงค่ะ